พระพุทธเจ้านิพพานเมื่อขงจื้ออายุได้ 7-8 ปี ที่เหล่าจื้อมันก่อนนั้น ในฐานะเป็นอาจารย์ของขงจื้อ เหล่าจื้อจึงพ้องสมัยกับพระพุทธเจ้า นี่ลัทธิของเหล่าจื้อก็มันก็มี อย่างเดียวกัน คือเหล่าจื้อผู้เปิดเผย เต๋า แล้วมันก็มีเต๋าคือตัวธรรม มันก็มีตัวผู้ที่ได้รับเอาเต๋าไปได้ เป็นประโยชน์ได้ นี่ก็เรียกว่าก็มี เรื่องอย่างเดียวกัน รูปแบบเดียวกัน ถึงเรื่องความสัมพันธ์ของไม้สามขา ที่ต้องมีอยู่ในลัทธิใด ที่เรียกกันว่าศาสนา ที่เราเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สัมพันธ์กันอย่างนี้ ทีนี้เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปเกี่ยวไปถึงศาสนาอื่นที่มีไม้สามขาเหมือนกันอย่างที่ว่าแล้ว อย่างในศาสนาคริสเตียนซึ่งเราชาวพุทธควรจะรู้ไว้บ้าง เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจแก่กันและกันเพื่อช่วยกันทำโลกนี้มีสันติภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เข้าใจ ลัทธิศาสนาของเพื่อนมนุษย์ ที่เป็นลัทธิอื่นบ้าง ศาสนาของพวกเซมิติก ก็มีพระเจ้า ในฐานะเป็นพระบิดา เรียกว่า God the Father แล้วก็มี พระวิญญาณ นี่กล่าวตามที่เขาใช้กันอยู่ในประเทศไทยเวลานี้ เรียกว่าพระจิตหรือพระวิญญาณ ภาษาที่ภาษาอังกฤษฟังแล้วน่าตกใจเขาใช้คำว่า Holy Ghost Ghost ที่แปลว่าผี นั่นที่หมายถึงวิญญาณ Holy Ghost นั่นคือพระจิตหรือพระวิญญาณ ซึ่งสิงสถิตอยู่กับพระเจ้า ก็คือพระจิตของพระเจ้าก็ได้ แล้วก็มีพระบุตร God the Son คือพระเยซูเป็นต้น ก็มีพระบิดาพระจิตพระบุตร พระบิดาก็คือต้นกำเนิดทั้งหมด เป็นผู้สร้างเป็น the first cause เป็นปฐมเหตุ แล้วก็มีพระจิตพระวิญญาณ ผมพิจารณาดูแล้วมันตรงกับคำว่าพระธรรมนั่นเอง คือไม่ใช่หมายถึงผีสางอะไร หมายถึงคุณธรรม คุณค่าคุณธรรมหลักธรรมหลัก ประพฤติปฏิบัติอะไรก็ตามเขาเรียกว่าพระจิต ตรงกับคำว่าพระธรรม ผมอธิบายอย่างนี้พวกคริสเตียนบางคนเขาสั่นหัว เพราะเขาอยากจะเป็นอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์กว่านั้นเราพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องกับพวกคริสเตียน เพราะเขาไม่เคยยอมให้ลดความศักดิ์สิทธิ์ของเขาแม้แต่สักนิดเดียว จะมาพูดเป็นธรรมดาไม่ได้ ทีนี้ผมพูดกับพวกคุณผมก็พูดอย่างที่ผมรู้สึกว่าพระจิตคือพระวิญญาณคือพระธรรมนั่นเอง ซึ่งมันอยู่กับพระบิดา นี่พระเยซูพระบุตร นี่คือผู้ที่เป็นสื่อทำให้พระวิญญาณหรือพระจิตนั้นมาถึงประชาชน พระเยซูต้องยอมเสียสละชีวิต จึงจะเกิดผลทำให้พระจิตเนี่ย คือพระธรรมเนี่ยมันถึงประชาชนได้ ในเรื่องที่มันคล้ายกันมากๆนั้นค่อยพูดกันวันหลังเดี๋ยวมันจะ ไม่ไปตามรูปโครงนี้ เรารู้แต่เพียงว่าเขาก็มีไม้สามขาคือพระบิดาพระจิตและพระบุตร พระบิดาคือต้นเหตุของทั้งหมด พระจิตก็คือ พระธรรม หรือว่าวิญญาณของพระบิดาที่แบ่งมาสู่ มนุษย์ได้ ให้รู้จักพระจิตของเขาอย่างนั้นจะถูกต้อง คือพระวิญญาณหรือพระจิตของพระบิดาที่จะแบ่งมาให้มนุษย์ได้ นี่พระเยซูก็เป็นผู้ทำหน้าที่อันนี้ ทำให้พระจิตเนี่ยมาถึง มนุษย์ได้ มันก็เลยมีความสัมพันธ์กันอย่างที่แยกกันไม่ได้เหมือนกันในระหว่างพระบิดาพระจิตและพระบุตร ก็เรียกว่าไม้สามขาของคริสเตียน ไม้สามขาของความเป็น คริสเตียนหรือคริสตังก็แล้วแต่จะเรียก ทีนี้ คุณก็ไปคำนวณดูกันเอาเองที่ว่าจะทำความเข้าใจรักใคร่ กลมกลืนกันกับพุทธศาสนาได้อย่างไรโดยไม่ต้องทะเลาะกัน หรือดูถูกกัน ก็ยอมรับว่าเราก็มีสิ่ง สูงสุด ซึ่งมีอำนาจทุกอย่างทุกประการ ที่จะช่วยดับทุกข์ได้ เขาเรียกว่าพระบิดา อานุภาพอันนั้นจากพระบิดาจะต้องมาถึงมนุษย์ ก็คือพระธรรม และคนนำมาก็คือ พระบุตรหรือพระเยซู ถ้าจะเทียบกันโดยตัวหนังสือไม่ตรงกันได้ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบ แต่ส่วนพระเยซูไม่ใช่ผู้ค้นพบ เป็นผู้นำอะไรจากพระบิดามาสู่ประชาชน มันตัวหนังสือมันตรงกันไม่ได้แต่มันมีความหมายที่พอไปด้วยกันได้ ว่ามีอะไรอยู่ที่ต้นกำเนิด แล้วก็แบ่งมาสู่มนุษย์ โดยบุคคลคนหนึ่ง ท่านพระศาสดา อย่าง พระเยซูนี่จะใช้คำคำเดียวกับพระพุทธเจ้าคงไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ใช้คำคำเดียวกันเขาใช้คำว่า the prophet นี่ผู้เปิดเผยอะไรออกมา เอาของพระเจ้ามาแจก ที่มาดูถึงในประเทศอินเดียกันบ้าง ซึ่งถือพระเจ้า เป็นเจ้าของคำว่าตรีมูรติ เขาก็มีพระเจ้า สามพระองค์ พระเจ้าผู้สร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมานี่องค์หนึ่ง เขาเรียกชื่อกันว่าพระพรหม และพระเจ้าผู้ควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้เป็นไป อย่างเรียบร้อยอย่างถูกต้องตามความประสงค์ ก็เรียกว่าพระนารายณ์ จะมีพระเจ้าที่จะปิดฉากเสียคราวหนึ่งคราวหนึ่งคือยุบเลิกทำลาย ให้ สิ้นไป ในรอบหนึ่งเนี่ยก็เรียกว่า พระเจ้าผู้ทำลาย ก็คือพระอิศวร พระพรหมสร้างขึ้นมา พระนารายณ์รักษาประคับประคองควบคุมไว้ เมื่อถึงคราวที่ควรจะสิ้นสุดกันเสียทีหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของพระอิศวร ที่จะทำลาย